สวัสดีครับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่จะมารีวิวตัวละคร เอสคานอร์ นะครับผมเป็นตัวละครใหม่นะครับทุกคนเป็นระดับ Godly เลยนะครับทุกคนนะนี่นะครับเป็นตัวละครใหม่นะก็ชื่อว่า Pride The One นะครับผมเป็น Godly Tier นะครับนะแล้วก็เป็น trait เนี่ยหรือว่าเป็น buff Avatar นะครับนะก็วันนี้นะครับเราอยู่กับรหัสของน้องเอสนะครับผมนะก็ขอบคุณน้องมากเลยนะครับให้รหัสมารีวิวนะครับทุกคนนะก็เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะว่าตัวละครเนี่ยจะเก่งขนาดไหนนะตอนนี้ตัวละครน้องก็ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตัวละครเนี่ยเป็นธาตุไฟนะครับทุกคนดูดิ damage โอ้โหล้านเจ็ดอันนี้คือได้ไปแบบ double S นะครับทุกคนนะ damage ล้านเจ็ดนะครับอืมแล้วก็มีการใส่ buff ด้วยนะครับนะใส่ orb เขาเรียกว่าอะไรใส่ orb ตัวเนี้ยใส่ soul ไปแล้วนะน้องมันใส่ soul อะไรให้วะนี่น้องก็จะมี soul โอ้โหน้องแม่ง craft soul หมดแล้ววะทุกคนนี่ใส่ soul เอ่อไหนวะ soul ไหนที่น้องใส่ให้วะนี่นะ soul ตัวนี้นะเป็น soul ของซงจินวูนะครับนะก็จะบวก damage สิบเปอร์เซ็นต์นะก็ระยะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้นะมีการใส่ตีบวกสิบเรียบร้อยนะครับทุกคนเดี๋ยวไอ้ soul ตรงนี้มันคืออะไรนะเดี๋ยวพี่จะทำคลิปแยกให้อีกทีนึงนะครับว่าไอ้ soul ตรงนี้มันทำงานยังไงนะครับทุกคนเนาะแล้ววิธีหาเนี่ยทำยังไงเนาะโอเค ในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมารีวิว เอสคานอร์ เป็นหลักนะครับทุกคนนะส่วนใครที่ยังไม่รู้ว่า เอสคานอร์ เนี่ยทำยังไงนะครับให้ไปดูคลิปนี้ในช่องพี่ได้เลยนะครับทุกคนนะอ่ะให้ทุกคนนะครับไปดูคลิปนี้นะครับนะพี่ได้ทำการสอนทำคลิปไปแล้วนะครับทุกคนนะเนี่ยคลิปนี้ได้เลยนะสอน Evo เอสคานอร์ นะครับทุกคนนะคลิปนี้นะครับทุกคนนะแล้วก็เอ่อพี่จะพูดนิดนึงแล้วกันนะอันดับแรกเนี่ยทุกคนต้องมาสุ่ม เอสคานอร์ ตัวนี้ก่อนเลยนะถ้าจะเกิดจะทำนะครับเนี่ย เอสคานอร์ ที่เป็นร่าง Epic นะครับเนี่ยอ่าสุ่มตัวนี้นะครับแล้วก็ Evo เนี่ย Evo ทั้งหมดสองครั้งนะครับถึงจะเป็นร่าง Godly นะครับหรือว่าจะเป็นร่าง The One นะคือเรา Evo ครั้งแรกมันจะเป็นร่างนูนเว้ยทุกคนเป็นร่างอันนี้เป็นร่าง Knight ใช่ปะร่างแรกเป็นร่าง Knight Evo ครั้งแรกจะเป็นร่างนูนนะครับครั้งแรกเนี่ย Evo ไม่ยากนะครับไอ้ที่มันยากก็คือ Evo ครั้งที่สองนะครับเพราะว่ามันต้องทำภารกิจให้สำเร็จถึงจะเอาของ Evo มาได้นะครับทุกคนนะประมาณนี้พี่อธิบายในคลิปนั้นไปหมดแล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวก็มาดูคลิปนี้กันดีกว่านะนะมาตัวละครนะครับผมนี่นะมีการ buff damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ทีมด้วยนะทุกคนนะ buff damage ให้ทีม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวละครเป็นธาตุไฟเป็นไฮบริดเนาะค่าวางเนี่ยอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับทุกคนนะเป็น buff Avatar นะครับทุกคนนะ stat ก็ประมาณนี้แหละนะทุกคนนะเดี๋ยวน้องมาคงต้องไปหาตัวระยะมาเพิ่มได้เลยตอนนี้เป็น C ลบนะต้องหาระยะนะตอนนี้ต้องหาระยะนะอันนี้สวยหมดแล้วนะ เอส เอส แล้วก็ Triple S นี่ถือว่าสวยมากเลยนะทุกคนนะถ้าสุดกว่านี้ก็คงต้องเป็น buff กิจแล้วล่ะทุกคนนะประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับทุกคนนะเดี๋ยวเราไปเจอกันในโหมด training ดีกว่านะไม่ใช่เดี๋ยวโหมด Infinity นะทุกคนนะเออมันไม่มีโหมด training นี่หว่าไปโหมด Infinity นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่ามันเก่งขนาดไหนนะครับทุกคนอ่าที่เห็นอยู่นี่ก็คือเป็น cosmetic หรือว่า blessing ของ เอสคานอร์ นะครับนี่โคตรเท่เลยทุกคนเป็นการใส่เกราะแล้วก็ถือขวานนะครับทุกคนประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวตัดไปเจอกันในอินเลยครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้พี่ก็ฟาร์มเงินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะตอนนี้ก็อยู่ในอินนะครับทุกคนนะเดี๋ยวพี่จะวางให้ดูเลยนะครับทุกคนนะเมื่อเราวางลงไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่นะครับรูปแบบการโจมตีเนี่ยเป็นแบบ circle นะครับระยะวงประมาณนี้นะครับตีอยู่ที่ สามจุดสามเก้า วิถือว่าโคตรเร็วนะทุกคนนะอันนี้มันได้เป็น Triple S ด้วยนะมันเลยดีนะทุกคนนะแล้วก็เป็น buff Avatar นะครับแอนิเมชันโจมตีก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับนะเป็นประมาณนี้นะครับเท่ไหมเท่ไหมเนี่ยเท่ไหม นี่นะครับนะ พี่ว่ามันเท่อยู่นะครับ เท่อยู่นะ แต่ว่าน่าเสียดายนะ ถ้าน้องได้ buff กิจแม่งสุดเลยนะอันนี้อวตารนะยังไม่สุดนะ ต้อง buff กิจนะทุกคนนะ โอเค อันนี้แค่ buff อวตารเนี่ย damage เปิดมา ห้า ล้าน แค่วางนะใช้เงินวาง สามพันเจ็ดร้อย นะครับทุกคนได้ damage ห้า ล้านนะครับนะ แล้วก็มีติดเผาอีก หก ล้านนะครับ คือแรงเวอร์นะครับ ไอ้ damage ในวงเล็บกับ damage เนี่ยมันแยกกันนะครับทุกคนนะ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดมันทำ damage จริงๆ ก็น่าจะประมาณ สิบเอ็ด ล้านกว่านะครับนะ สิบเอ็ด ล้านกว่า ถ้าเกิดว่าติด burn เสร็จนะ ประมาณนี้นะครับทุกคน โอเค อัพขั้นต่อไปเลยนะครับทุกคนนะ ใช้เงิน สี่พันสองร้อยห้าสิบ นะครับทุกคนนะ อัพขั้นไปปุ๊บเนี่ย damage ก็เป็น เจ็ด ล้านนะครับนะ แล้วก็เอ่อ damage burn เป็น แปดล้านแปดนะครับทุกคนนะ ประมาณนี้นะครับทุกคนเนาะ โอเคไหม แล้วก็อัพขั้นต่อเลยนะครับทุกคนนะ ขั้นต่อไปขั้นที่สองนะครับ ใช้เงิน ห้าพันเจ็ดร้อย เออพี่ให้ลืมให้ดู skill tree นี่หว่าทุกคน เดี๋ยว skill tree ไปดูช่วงท้ายเกมก็ได้แหมลืมพูดถึง skill tree ได้ไงวะเนี่ยทุกคน โอเค อัพขั้นที่สองนะครับ damage เป็น เก้าล้านสามนะครับ ถ้าติด burn อีกก็ สิบเอ็ด ล้านนะครับ แล้วรวมๆก็เกือบ ยี่สิบ กว่าล้านนะครับทุกคนนะ นี่เลยนะครับ ระยะ สามสิบสามจุดหก นะครับ cooldown สามจุดสามเก้า เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ อัพขั้นต่อไปนะทุกคนนะ ขั้นที่สามนะครับ ใช้เงิน เจ็ดพัน นะครับ จะมีแอนิเมชันใหม่ด้วยนะครับทุกคนนะ อ่ะ มาดูแอนิเมชันใหม่รูปแบบยังเป็น circle อยู่นะครับนะ ตอนนี้เนี่ยขั้นที่สามแล้วนะครับ damage อยู่ที่เอ่อสิบสามล้านจุดสี่นะครับ damage burn สิบหกล้านนะครับ ระยะ สามสิบเจ็ดจุดสี่ cooldown สามจุดเก้าหนึ่ง วินาทีในการโจมตีหนึ่งครั้งนะครับแอนิเมชันเป็นประมาณนี้นะทุกคนนะ เรียบง่ายนะ เรียบง่ายก็ไม่ได้เท่ไม่ได้หวือหวาอะไรนะครับนะสำหรับตัวละคร Godly นะทุกคนนะ โอเคไหมอ่ะต่อไปนะครับทุกคนนะขั้นต่อไปใช้เงิน แปดพันห้าร้อย นะครับขั้นที่สี่นะครับทุกคนนะขั้นที่สี่เนี่ย damage เป็น สิบห้าล้านสองแสนนะครับแล้วก็ตัววงเล็บเนี่ยเอ่อติดไฟนะครับติด burn สิบแปดล้านสองแสนนะครับระยะ สามสิบเจ็ดจุดสี่ เหมือนเดิมนะครับ cooldown เท่าเดิมนะครับทุกคนนะต่อไปกันเลยเนาะทุกคนเนาะขั้นที่ห้านะครับใช้เงิน หมื่น ในการอัพขั้นนะครับขั้นที่ห้าเนี่ย damage สิบแปดล้านหนึ่งแสนนะครับแล้วก็ติด burn ยี่สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนนะครับนะ cooldown เท่าเดิมนะครับแล้วก็ระยะโจมตีเท่าเดิมนะครับทุกคนโอเคไหมขั้นต่อไปกันเลยนะครับทุกคนนะขั้นที่หกนะใช้เงิน หมื่นสองพันห้าร้อย นะครับทุกคนนะได้ damage เพิ่มมาเป็น สิบเก้าล้านหกแสนนะครับติด burn จะอยู่ที่ ยี่สิบสามล้านห้าแสนนะครับนะแล้วก็ระยะเท่าเดิม cooldown เท่าเดิมนะครับทุกคนนะโอเคต่อไปนะครับทุกคนนะขั้นที่เจ็ดเนี่ยจะมีเป็นแอนิเมชันใหม่นะครับ Solar Crash นะครับใช้เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับทุกคนนะอ่าขั้นตรงนี้เอ้ยขั้นนี้เป็น full นะทุกคนนะขั้นนี้ดีมากนะขั้นนี้ดีมากนะขั้นที่เจ็ดตี full นะครับนะกว่าจะมาถึงขั้นนี้เนี่ยใช้เงินประมาณ หกหมื่นหกพันหกร้อย นะครับกว่าจะมาถึงขั้นตรงนี้นะครับทุกคนเฮ้ยมันมันกระโดดขึ้นไปบนฟ้าเลยทุกคนเดี๋ยวให้ดูไกลๆเดี๋ยวให้ดูไกลๆนี่มันกระโดดขึ้นไปประมาณนี้แล้วก็เหมือนเอาขวานจามลงพื้นนะทุกคนเนี่ยอ่ะประมาณนี้ขวานไฟจามลงพื้นนะทุกคนนะ damage เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดล้านเก้าแสนนะครับถ้าติด burn อีกก็บวกไปอีก สามสิบสามล้านห้าแสนระยะ สี่สิบหกจุดเจ็ด ถือว่าดีนะทุกคนนะกลางๆนะแล้วก็ตีเนี่ย ห้าจุดสอง วินะครับโจมตีหนึ่งครั้งนะครับทุกคนนะ ประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ขั้นต่อไปกันเลยนะครับขั้นที่แปดนะครับใช้เงิน สองหมื่นห้าพัน นะครับทุกคนนะขั้นที่แปดเนี่ย damage อยู่ที่สามสิบสองล้านแปดแสนนะครับถ้าติด burn อีกก็สามสิบเก้าล้านสี่แสนนะครับประมาณนี้ระยะเพิ่มเป็น ห้าสิบจุดห้า นะครับ cooldown สี่จุดเก้าหก วินาทีนะครับนะแอนิเมชันเดิมนะครับทุกคนเนาะ ขั้นต่อไปนะครับทุกคนนะขั้นที่เก้านะใช้เงิน ห้าหมื่นห้าพัน นะครับทุกคนนะขั้นนี้เนี่ย damage เอ่อสามสิบสี่ล้านนะครับสามแสนนะครับทุกคนนะถ้าติด burn ก็เป็นเจ็ดสิบเอ็ดล้านสองแสนเนี่ยแล้วก็เอ่อไอตัวระยะโจมตีเนี่ย ห้าสิบหกจุดหนึ่ง นะครับทุกคนนะเอ้ย cooldown ลดลงมาเยอะพอสมควรนะ สี่จุดสี่สาม ถือว่าตีโคตรเร็วแล้วตี full ด้วยโคตรดีเลยอย่างโกงทุกคน โอเคขั้นต่อไปนะทุกคนนะขั้นต่อไปใช้เงิน เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับทุกคนนะขั้นต่อไปคือขั้นที่สิบแล้วนะครับทุกคนนะได้ damage อยู่ที่สามสิบหกล้านเจ็ดแสนนะครับติด burn อีกสี่สิบสี่ล้านหนึ่งแสนนะครับระยะเนี่ยเท่าเดิมนะครับแต่ว่า cooldown ลดลงมาเป็น สี่จุดหนึ่งเจ็ด วินาทีนะครับใช้เงินเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ใช้เงินนะอันนี้เราอัพไปแล้วนี่หว่าทุกคนนะโอเคต่อไปขั้นสุดท้ายนะทุกคนนะขั้นสุดท้ายเนี่ยจะใช้เงินอัพอยู่ที่หนึ่งแสนเลยนะทุกคนนะขั้นสุดท้ายแล้วนะตอนนี้ damage สุดท้ายนะครับอยู่ที่สามสิบเก้าล้านสองแสนนะครับแล้วก็ บวกอีก damage burn สี่สิบเจ็ดล้านกลมๆเป๊ะๆนะครับนะโอ้โหโคตรดีเลยว่ะทุกคนนะระยะโจมตี ห้าสิบหกจุดหนึ่ง ถือว่าโอเคแล้วนะแล้วก็ cooldown ถือว่าเร็วนะ สี่จุดหนึ่งเจ็ด วินาทีนะทุกคนนะ เร็วมากเร็วมากตีเร็วมากทุกคนแล้วตี full ด้วย ถ้าเกิดมีไอจัง buff อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็โอ้โหจะเป็นเท่าไหร่วะเนี่ยเดี๋ยวลองคำนวณดูดิทุกคน ถ้าเกิดมีไอจังพี่ลืมเอาไอจังมานะ ห้าสิบหกจุดหนึ่ง แล้วกันนะไอจังมัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ คูณ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ไปเลยแบบนี้แล้วกันเนาะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะบวกมาอีก แปดจุดสี่ นะครับแล้วก็เอาบวกเอ่อ ห้าสิบหกจุดหนึ่ง นะครับก็จะเป็นถ้ามีไอจัง buff ระยะก็จะเป็น หกสิบสี่จุดห้า นะครับนะประมาณนี้นะครับทุกคนนะในส่วนของ damage เนี่ยถ้าเกิดว่าบวกกันเลยเนี่ยก็จะเป็น สามสิบเก้าจุดสอง บวก สี่สิบเจ็ด นะครับ damage รวมกันก็จะเป็น แปดสิบหกล้านจุดสองแสนนะครับ damage ตรงนี้นะครับตัวนะ damage ตรงนี้ก็คือ damage แบบรวมทั้ง damage ต้นแล้วก็ damage burn นะครับนะจะอยู่ที่แปด แปดสิบสองล้านใช่ปะเท่าไหร่วะเนี่ยแปดสิบหกล้านทุกคนแปดสิบหกล้านสองแสนนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวเรานะเดี๋ยวพี่จะพาไปดูว่าน้องเขาอัพ skill tree ยังไงดีกว่านะทุกคนนะเดี๋ยวออกไปดู skill tree กันครับทุกคนโอเคครับทุกคนพี่ก็ลืมให้ดู skill tree ในช่วงต้นคลิปนะทุกคนนะเดี๋ยวมาดู skill tree หรือว่าต้นไม้ที่น้องเขาอัพกันดีกว่านะครับนะก็จะเป็นสายนี้นะครับทุกคนนะเผื่อใครอยากเล่นตามก็ได้เลยนะครับทุกคนนะน้องเขาเล่นเป็น damage จ๋าว่ะเออส่วนในมุมมองพี่อ่ะพี่ว่าน่าจะเล่นเป็นสายตรงกลางน่าจะโอเคกว่านะแล้วแต่นะนี่แล้วแต่แล้วกันนะครับนะอันนี้น้องมันเน้น damage นะครับมันเน้นเน้น damage ต้นไปเลยนะเพียวๆนะแต่ถ้าจะเน้น damage burn เนี่ยก็ damage dot เนี่ยก็เล่นสายกลางนะครับทุกคนนะพี่ว่าโอเคนะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวเผาไงประมาณนี้นะครับนะสำหรับ skill tree หรือว่าต้นไม้นะครับเผื่อใครจะเล่นตามนะครับทุกคนแล้วก็ตัวละครนี้นะครับในมุมมองพี่เนี่ยคิดว่าควรจะต้องหานะครับเพราะว่าเป็นตัวละคร meta ธาตุไฟนะครับนะทุกคนนะ ในตอนนี้โลกสองนะครับมันมีระบบธาตุเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะมีตัว meta ของแต่ละธาตุนะครับซึ่งแน่นอนว่าสำหรับธาตุไฟเนี่ยตัวนี้เป็น meta นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับนะพี่แนะนำให้หามากๆสำหรับตัวไอ้ตัวนี้หายังไงนะครับตัวนี้หายังไงนะทุกคนสามารถหาจากแคปซูลได้เลยนะครับนะอันนี้พี่พูดเสริมเล็กๆน้อยๆให้แล้วกันนะครับตัวนี้มันชื่อว่าอะไรวะเคนจูโร่หรือว่าอะไรพี่จำไม่ได้แล้วว่าตัวเนี้ยเออมันสามารถหาจากเอ่อการเข้าไป เอ เอฟ เค ในนี้ก็ได้นะครับเนี่ย เอ เอฟ เค เนี้ยแต่ว่าจะได้น้อยนะครับพี่แนะนำว่าให้ไปลงอินไว้ทุกคนให้มาลงอินตรงนี้นะครับอ่ามาลงอินตามพี่นะเดี๋ยวเราจะไปดูนะทุกคนนะเนี่ยให้มาลงด่านนี้นะครับนะด่านนี้ระดับ normal พอนะ normal หรือ nightmare มันก็มีโอกาส drop ห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็คือให้เราเล่นไปให้ wave สูงที่สุดนะครับมันจะนับจากการตีบอสหรือว่าเป็นการ random เหรอมันเขียนว่าอะไรอ่ะเป็นการ random เหรอเอ้ยไม่ใช่ดิมันไม่ได้บอกมันบอกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะ drop จากบอสทุกคนแนะนำว่าให้เล่นไปเอ่อเรื่อยๆนะครับเอาตัวละครวางหนึ่งตัว เอ เอฟ เค ไปยาวๆเป็นร้อย wave สองร้อย wave ก็ว่ากันไปนะวันหนึ่งเนี่ยน่าจะได้เป็นร้อยอันอยู่นะครับนะตอนเนี้ยตรงเนี้ยโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณน้องเอสอีกครั้งหนึ่งนะครับนะให้รหัสมารีวิวนะทุกคนนะถ้ายังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ